ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับที่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาตามล่ามูหลาดแดงกันนะที่ผมอยากได้นะครับก็คือ skin อันนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับ skin มูหลาดแดงนี่นะผมอยากได้มากนะครับสำหรับ skin นี้นะผมทำการดองคัมภีร์ไว้เนี่ยเยอะมากนะครับถึง300คัมภีร์นะไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะสำหรับการสุ่มกิจกรรมนี้นะแต่ผมเนี่ยได้ข่าวว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันค่อนข้างไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะจากที่ดูหลายๆคนสุ่มแล้วก็ดูจากในกลุ่มนะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่17หมวกนะฮะไอ้10หมวกเนี่ยผมได้มาจากการซื้อเหรียญทองแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับเอาเป็นว่าผมซื้อไปแล้วแล้วมันก็หายไปแล้วนะฮะ <laughs> ซื้อมานะครับแล้วผมก็ไปกดมือลั่นเนี่ยสุ่มไอ้นี่เล่นๆไป1อันนะแล้วเราก็ได้เป็นหมวกคริสต์มาสมาแทนนะครับนี่ครับอันนี้ ผมได้ซิลมาใช่ไหมอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดอีกสักครั้งนึงเนี่ยเราจะได้ถ้าเกิดว่าเราได้ skin ซ้ำนะครับถ้าเราดวงดีได้ skin ซ้ำเนี่ยเราจะได้หมวกคริสต์มาสเนี่ย5อันเลยนะผมแนะนำว่าไม่ควรกดเกิน2ครั้งนะอันนี้ผมกดซิลไปแล้ว1อันเดี๋ยวเราจะลองกดอีกอันหนึ่งนะ ไปครับถ้าเกิดได้ตัวซ้ำมาถือว่าดีนะ เฮ้ยซ้ำปะวะตัวนี้ผมมีแล้วปะวะถ้าไม่มีนี่ดีนะแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ถ้ามีแล้วเนี่ยคือดีนะครับเพราะเราจะได้หมวกถึง5อันเลยนะครับเพราะหมวกมันค่อนข้างมูลค่าสูงนะทุกคนอยู่ไหนละเนี่ยนี่ไงเจอละ สวยแบบนี้แหละดีทุกคนเพราะมันได้หมวกนะฮะตอนนี้เรามีหมวกอยู่ที่22 อันนะทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าดวงเราเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับสำหรับอีก300คัมภีร์ที่เหลือนะครับนี่ผมก็สุ่มเป็นแนวทางให้ทุกคนดูแล้วกันนะมา แต่ผมมาคิดว่ามันน่าจะได้นะเว้ย300คัมภีร์แบบเป๊ะๆเอาไปเลยเริ่มกันเลยครับครั้งแรก เอาเป็นรูปดาวไป กลายเป็นดาวอะไรไปแล้ว ครั้งแรกครับผม พรึบ หุ้ย ครั้งแรกเปิดมา30แตกเลยเหรอยัดขี้ ดวงดีจัด35อันนะทุกคนสำหรับการกดครั้งแรกแล้วเราได้ท่าเต้นไข่มาด้วยวันนี้เฮ้ยถือว่าดวงดีจัดเลยนะครับไปสักครั้งครับเอาเป็นชื่อช่องไหมเอาเป็นชื่อช่องเรานะครับ SN ชื่อย่อโอ้โหพอเขียนรวมมันก็เลยกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย ไป ตุ้ม อุ้ยหูดวงดีแล้วได้10เว้ยหมวก10เกียร์แล้ววะเนี่ยโหทุกคนกดไปแค่2ครั้งนะครับ50คัมภีร์เนี่ยเราได้มา69อันแล้วนะ เฮ้ยเอาวะดวงกูได้อยู่ได้อยู่ครับไปต่อครับ Let's go ขอได้เถอะเล่นมา 4 5 6 ปีเนี่ย อุ้ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าแย่นะทุกคนไม่แย่ไม่แย่ ได้มา10อันครับ ไปต่อครับเอาเป็น ที่ช่องอีกสักครั้ง โอ้โหแกมตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> เขียนมันไม่ได้เหมือนกันเลยไป พรึม โอ้โหเฮียนี่เกลือว่ะนี่เกลือนี่เกลือ อันนี้ได้มา5อันครับเราได้เท่าไหร่เนี่ยไป14แล้วครับเหลืออีก200คัมภีร์นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว100คัมภีร์นะทุกคน อันนี้สุ่มให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะเผื่อใครจะลองสุ่มตามดูนะฮะ นี่ว่าได้เยอะนะ ไป10ขอ10ขึ้นน่ะ โอ้จะเก้ได้2อันนะเฮียกดเกลือเลย
รสมันแบบว่า เค็มปี
กดเกลือเลยจะพอไหมครับเนี่ย ไปแบบรวดเร็ว พรึม7อัน ไม่แย่มากครับแต่ก็ไม่ดี ไปยาวๆ เฮ้ยเริ่มเกลือเริ่มเกลือเหลืออีก100คัมภีร์ครับทุกคน จะพอหรือเปล่ามาดูกันนะ ไป ขอดีๆขอดีๆหน่อยเอาเป็น ปึ๊บปึ๊บ ไป ขอ10ขึ้น อุ้ยได้อยู่นี่ดีอยู่ ได้10ครับได้10ไปต่อ ทีทวนเป็นโก ไม่แย่มากครับแต่ก็ไม่ดีเหลืออีก50อันเท่านั้นครับกับ ขาดอีก7อัน8อัน8อันเท่านั้น อีก8อันเท่านั้น ไป เอ้ย ได้แล้วเว้ยดูได้เกินด้วยอ่ะได้มา30อีกอันหนึ่งเนี่ยทุกคนโอ้โหแล้วมาดวงดีตอนท้ายอย่างนี้มันก็เกินสิวะโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราได้มาที่157หมวกแล้วนะทุกคนรวมทั้งหมดทั้งมวลครับที่เราไปสะสมมานะครับผมแล้วผมก็เสียคัมภีร์ไปเกือบ300เหมือนกันนะ200กว่าๆเลยนะทุกคนนั่นแหละฮะกดรับเลยอย่างรวดเร็วนะครับเพราะผมเนี่ยอยากได้มูราดตัวนี้เนี่ยมานานแสนนานเหลือเกินนะครับกดไปเลย เอาดี นี่ครับมาสักทีครับมูราดแดงของเรานะครับถึงจะเป็น skin ย้อมแมวก็เถอะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น skin ที่โคตรเท่เลยนะฮะสำหรับลูกรักของเรานี้อุ้ยได้กรอบด้วยเหรอเนี่ยโอเคทุกคนผมขอสรุปให้ฟังอีกครั้งนะสำหรับการสุ่มมูราดนะคือผมใช้เหรียญทองไป 5,000 เหรียญนะเพื่อที่จะแลกกับหมวกนะครับอีก10อันนะฮะแล้วก็มีใช้คูปองเนี่ยกดสุ่มร้านค้าพเนจรไปนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะให้ได้ skin ซ้ำนะครับเพื่อที่จะให้ได้บวกนะครับรอบแรกใน19คูปองแล้วก็29คูปองนะรวมเป็น48คูปองนะครับ2ครั้งก็ได้มาอีก10หมวกนะแล้วก็คัมภีร์ที่ใช้ไปสำหรับในการสุ่มมูราดแดงนะก็คือ275คัมภีร์นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเสียไปนะครับผมสำหรับการสุ่มมูราด skin แดงนะครับตรงนี้ทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะลองสุ่มเพื่อที่จะเอา skin อะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าทุกคนจะเลือกสุ่มกิจกรรมนี้กันหรือเปล่านะฮะโอเคครับไปแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย